ญี่ปุ่นย้ำค่านิยมการเผาศพ ปฏิเสธคำร้องสร้างสุสานมุสลิม จุดปมถกเถียงศาสนากับวัฒนธรรมปะทุทั่วประเทศ 1 ธันวาคม 2568 ญี่ปุ่นเผชิญกระแสถกเถียงครั้งใหญ่ด้านศาสนาและวัฒนธรรม หลังนางมิซุโฮะ อุเมมุระ สส.พรรคซันเซโตะ ฝ่ายขวาจัด ออกมาแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับการจัดสร้างสุสานเฉพาะชาวมุสลิม ว่าการเผาศพคือรากฐานประเพณีญี่ปุ่นที่สืบทอดมายาวนาน และควรเป็นกฎเดียวสำหรับทุกคนที่อาศัยอยู่ในประเทศ หากครอบครัวต้องการประกอบพิธีฝังศพตามหลักศาสนา อาจจำเป็นต้องส่งร่างผู้ตายกลับประเทศต้นทาง ปัจจุบันชาวญี่ปุ่นกว่า 99% เลือกการเผาศพทั้งในวัฒนธรรมพุทธและชินโต ทำให้มาตรฐานด้านที่พักสงบร่างผู้เสียชีวิต มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของประเทศ ด้านชุมชนมุสลิมในญี่ปุ่นซึ่งเพิ่มจำนวนเป็นราว 200,000 คน ยังคงประสบปัญหาสำคัญ เนื่องจากกฎหมายศาสนาอิสลามห้ามการเผาศพ ส่งผลให้เกิดความขัดแย้งระหว่างการรักษาประเพณีท้องถิ่น กับการรองรับความหลากหลายทางศาสนา ผู้นำหญิงคนแรกของญี่ปุ่น ผู้มีแนวคิดอนุรักษ์นิยมเข้มข้น เธอย้ำว่า ญี่ปุ่นยินดีรับแรงงานต่างชาติ แต่ต้องเคารพกฎหมายและวิถีญี่ปุ่นเป็นหลัก เสียงสะท้อนจากสังคมจึงแบ่งเป็นสองขั้ว ฝั่งหนึ่งเรียกร้องให้ญี่ปุ่นเปิดพื้นที่ให้กับความหลากหลายทางวัฒนธรรม อีกฝั่งมองว่าผู้มาอาศัยควรปรับตัวเข้ากับวิถีญี่ปุ่นเป็นหลัก ประเด็นนี้จึงกลายเป็นตัวอย่างล่าสุดของความท้าทายด้านบูรณาการทางวัฒนธรรมในประเทศ ที่กำลังเผชิญวิกฤตประชากรอย่างหนัก แต่ยังคงยึดมั่นในประเพณีกว่า 1,000 ปี